เกิดหยังขึ้นน้อพี่น้อง บาดนี้แม่พรคือออกมาโพสต์แนวนั้นนะคะ สำหรับน้องยูรินะคะพี่น้อง เมื่อวานนี้ตอนค่ำๆนะคะพี่น้อง แม่พรเพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์นะคะในหน้าเพจของเพิ่น เพจแม่พรน้องยูรินะคะ เพิ่นโพสต์ว่าจั่งใดว่าติพี่น้อง แม่ให้ไปจ่ายงวด แต่ไปปิดงวดให้แม่เลย ขอบคุณนะ ไดโนริของแม่ แม่ฮักบักหล่าเด้อ แล้วกะสิอยู่เคียงข้างบักหล่าตลอดไป แม่พรว่า เรื่องราวมันเป็นจั่งใดว่าติพี่น้อง นั่นก็คือช่วงนี้แม่พรเพิ่นจะบ่ค่อยสบายนะคะพี่น้อง แม่พรก็เลยไหว้วานให้น้องยูรินั่นล่ะกับน้องจูมงนะคะ ไปจ่ายค่างวดรถนะคะ เป็นรถมอเตอร์ไซค์นะคะ รุ่น PCX นะคะพี่น้อง ซึ่งถ้าผู้ใดฮู้จักรุ่นรถคันนี้นะคะ มอไซค์ PCX ถ้าเป็นรถใหม่ ซึ่งแม่ตีก็บ่แน่ใจว่าเป็นรถใหม่หรือมือสองที่แม่พรเพิ่นดาวน์เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเป็นรถใหม่ก็ค่างวดก็ค่อนข้างที่จะสูงแน่อยู่นะคะพี่น้อง 2,000 ขึ้น 3,000 ก็มี แล้วแต่ร้านใดจะจัดดอกเบี้ยจั่งใด แล้วก็เงินดาวน์จั่งใดนะคะพี่น้อง คราวนี้ เมื่อวานนี้แม่พรเพิ่นก็ได้ให้น้องไปจ่ายค่างวดให้ แต่ว่าน้องยูริกลับเซอร์ไพรส์แม่พรนะคะ เซอร์ไพรส์จั่งใดว่าติ น้องก็ได้เว้าเนาะว่างวดรถจริงๆแล้วก็คือมันจะไปหมดเดือนเมษานะคะ ซึ่งมันก็อีกหลายเดือนเนาะพี่น้องเนาะ น้องก็ได้ไปปิดงวดให้แม่พร ซึ่งเป็นอิหยังที่แบบว่า เป็นอิหยังที่เฮาได้เบิ่งได้ฟังแล้วแบบอึ้งประทับใจในโตน้องนะคะ ประทับใจแทนแม่พร ปลื้มใจแทนแม่พรนะคะ ที่เห็นน้องเฮ็ดแบบนี้นะคะพี่น้อง จากหลายๆครั้งที่เฮาเห็นผ่านมานะคะ แม่ตีจะเว้าให้ฟังนะคะพี่น้อง ถ้าผู้ใดเป็น FC น้องยูริเนี่ยก็คงจะจื่อได้จำได้นะคะ ช่วงแรกๆที่น้องได้เข้าค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคนะคะ แล้วบัดทีนี้โทรศัพท์แม่พรพังนะคะ น้องก็ได้ซื้อนะคะ น้องก็ได้ซื้อไอโฟน ซึ่งน้องก็ให้เหตุผลว่าเป็นหยังจั่งซื้อไอโฟนให้ เพราะว่ามันใช้งานได้โดนทน บางทีก็ต้องเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยัง ถ่ายคลิปน้องยูริแหน่ หรือว่าในครอบครัวแหน่ ลงเพจลงหยังนะคะพี่น้อง ก็เป็นสิ่งที่ถือได้ว่าเป็นสิ่งแรกที่เฮาเห็นนะคะ จากที่น้องได้เข้าค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคนะคะ อันนั้นก็คือประทับใจแรกแล้วนะคะ ส่วนประทับใจที่สองนี่คือ เป็นงานวันเกิดของแม่พร ซึ่งเพิ่นก็บ่ได้จัดงานอิหยังหรูหราดอกค่ะพี่น้อง ก็ตามประสาบ้านเฮานั่นเนาะ ก็มีเค้กวันเกิดจากแม่ฮักซัพพอร์ตนะคะ แม่ฮักซัพพอร์ตของน้องยูรินั่นล่ะค่ะพี่น้อง ซื้อเค้กให้ก้อนหนึ่ง แล้วก็อีกก้อนหนึ่งก็จะเป็นของในส่วนของน้องยูริแม่นบ่คะ แล้วก็เพิ่นก็มีของขวัญพิเศษให้แม่เพิ่นนะคะ ซึ่งน้องก็ซื้อทองให้แม่พรนะคะ เป็นแหวนแล้วก็ต่างหูนะคะ อันนี้คือประทับใจที่สองนะคะ ที่เฮาได้ติดตามมาเนาะ ประทับใจที่สาม หว่างไวๆ นี้ ก่อนหน้าอัปเดตล่าสุดนะคะพี่น้อง ก่อนหน้าน้องจะไปขึ้นคอนเสิร์ตนะคะ อยู่ที่สารคามนะคะพี่น้อง น้องก็ได้ถอยรถให้คุณยายนะคะ เป็นรถเปิดประทุน ตามที่น้องเว้านั่นล่ะค่ะพี่น้อง ก็เป็นรถเข็นเนาะ ซึ่งคุณยายนี่คือขับรถบ่เป็นนะคะพี่น้อง พอได้รับส่งหลานไปโรงเรียน หลานก็ยังน้อยอยู่เนาะ ซึ่งคนหนึ่งก็คือน้องยูกิ ซึ่งเป็นน้องสาวของน้องยูรินั่นล่ะค่ะพี่น้อง อีกคนหนึ่งก็เป็นน้องอันดา ซึ่งเป็นน้องของพี่จูโม่งนะคะ เป็นลูกของพี่สาวแม่พรนะคะพี่น้อง อันนั้นก็คือประทับใจที่สามแล้ว ล่าสุดประทับใจหยังว่าติพี่น้อง ประทับใจก็คือนี่ล่ะ เรื่องนี้แหละ ก็คือแม่พรให้น้องยูริไปจ่ายค่างวดนะคะ แต่ว่าน้องยูริกลับไปปิดงวดให้แม่นะคะ เป็นประทับใจที่สี่ล่าสุดเลยนะคะพี่น้อง ซึ่งใดๆ เลยนะคะ สิ่งที่มันสื่อสารให้เฮาได้ฮู้ได้เห็นเนี่ยก็คือ เป็นหยังว่าติ ที่ประทับใจนี่คือ เป็นเรื่องที่เฮาบ่คาดคิดนะคะ ความคิดความอ่านของเด็กน้อยแค่อายุแค่ 16 17 เข้าสู่ช่วงวัยรุ่นเกือบเต็มโตแล้วนะคะพี่น้อง แล้วมีความคิดแบบเนี้ย เฮ็ดกับพ่อกับแม่แบบนี้นะคะพี่น้อง เฮ็ดให้เฮาที่เป็น FC นี่คือถือได้ว่าประทับใจ บ่คิดว่าน้องจะฮู้จักความปานนี้นะคะพี่น้อง บางคนนี่คือถ้าแม่นว่ามีเงินมีหยังนี่ก็จะเอาไปจับจ่ายซื้อของซื้อนั่นซื้อนี่ ซื้อของเล่นแบบฟุ่มเฟือยแม่นบ่คะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้ก็คือเพิ่นบอกว่าแม่บ่ฮู้นะคะ เพิ่นก็ไปปิดงวดรถให้แม่ นี่ก็คือเป็นสิ่งที่เฮาประทับใจนะคะ ในตัวน้องเนาะ คราวนี้แม่ตีอยากมาอ่านคอมเมนต์ในส่วนของเพจของแม่พร หลังจากที่แม่พรโพสต์ไปนะคะว่ามี FC เข้ามาคอมเมนต์ว่าจั่งใดแน่ในใต้โพสต์ของแม่พรนะคะ ซึ่งแม่ตีอ่านแล้วก็รู้สึกว่ามันตื้น จุกขึ้นมาตรงหัวคอว่าซั่นซะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ตีจะมาอ่านให้ฟังบางข้อความเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยแม่ตีก็ได้เข้าไปคอมเมนต์คือกันนะคะ FC ท่านนี้เพิ่นบอกว่าโฟกัสทรงผม ตัดผมใหม่หล่อคัก อันนี้ก็คือเพิ่นชื่นชมน้องยูริเนาะ ซึ่งเมื่อวานน้องก็ได้ไปตัดผมใหม่มานำนะคะพี่น้อง เก่งมาก คนต่อมาก็เป็นพ่อเฟรมเพิ่นนะคะ เก่งคักลูกนะคะพี่น้อง พ่อเฟรมเพิ่นก็ได้มาคอมเมนต์เนาะ บอสเฟรมดานิกนั่นล่ะค่ะพี่น้อง ซึ่งเฮาก็ฮู้ๆกันอยู่ว่าเพิ่นฮักน้องยูรินะคะ แล้วก็หน้าตาเพิ่นก็ละม้ายคล้ายคลึงน้องยูรินะคะพี่น้อง คนต่อมาเพิ่นก็จะบอกว่า เต้ายูเก่งมาก เป็นเด็กดี รักครอบครัวนะคะ คนต่อมาเพิ่นจะบอกว่า ดีใจกับแม่พรที่มีลูกฮู้จักความ หาเงินเลี้ยงครอบครัวได้ ตั้งแต่อายุ 16 ปีนะคะ ขอให้ลูกหลาเป็นเด็กดีจั่งซี้ตลอดไปนะลูกนะคะ คนต่อมาเขาจะบอกว่าปลื้มใจกับแม่พร มีลูกที่ดี คิดถึงครอบครัวเป็นหลัก ขอให้บักหล่าเจริญ มีแต่คนฮักเอ็นดูบักหล่าเด้อครับนะคะ ต่อมาเขาจะบอกว่า น่ารักที่สุดค่ะ ปลื้มใจแทนแม่พรจริงๆนะคะ คนต่อมาเขาจะบอกว่ายินดีกับแม่พรที่มีลูกชายเก่งขนาดนี้นะคะ คนต่อมาเขาจะบอกว่า คนอีหยังฮู้จักความคักนะคะ เป็นคนดีมาก บักหล่าฮักเด้อลูกนะคะ ต่อมาเขาจะบอกว่าน่ารักมากๆ แม่พรมีลูกน่ารักมาก คนต่อมาเขาจะบอกว่า รักอยู่แล้วก็ยิ่งรักขึ้นไปอีก เต้ายูรินะคะ มีลูกน่ารักขนาดนี้ ดีใจแทนแม่พรนะคะ รักตลอดเลย คนฮู้ผู้ดี คักพิรินะคะ คนต่อมาเขาจะบอกว่า ลูกหลาแม่ทิเก่งคักเด้อ ว่าแต่ทะเบียน <laughs> ว่าแต่ทะเบียนหยังจ้าแม่พร PCX คันนี้ มีคนแบบจ้องแล้ว แม่ทินี่จ้องแล้ว จ้องแล้ว ใกล้สิฮอดแล้วแม่นบ่คะ คนต่อมาเขาจะบอกว่า ความภูมิใจของครอบครัว มีลูกเป็นศรีแก่ตัวจริงๆ ปลื้มใจนำแม่พร มีลูกดีคักนะคะ คนต่อมาเขาจะบอกว่า เก่งคักนะคะ ต่อมาเขาก็จะบอกว่า แม่ได้ลูกดี น่ารักมากครับ ภูมิใจกับแม่พรเลย มีลูกชายเก่งและกตัญญูแบบนี้นะคะ น่ารักมาก ชื่นใจแทนแม่พรเลยจ้า ดีใจกับแม่พรเด้อ ที่มีลูกชายที่น่ารัก แล้วก็ฮู้จักความคัก บ่อยากให้ แม่มีภาระเลยปิดงวดให้ อันนี้ก็ส่วนใหญ่โดยรวมก็คือแบบชื่นชมนะคะ ชื่นชมในความคิดความอ่านของเด็กน้อยอายุส่ำนี้ ฮู้จักความนะคะพี่น้อง ฮู้จักความว่าแม่มีภาระ แล้วก็น้องก็อาจจะคิดถึงความเก่าความหลังที่แม่เคยลำบากมานะคะ เคยแม้กระทั่งเอาที่เงินบ่ค่อยมี ก็เอาทอง อาจจะเป็นเงินที่แม่พรเคยเก็บสะสมมา แล้วก็ซื้อทองไว้นะคะพี่น้อง ถึงขนาดว่าเอาทองน่ะไปขายเพื่อที่จะมาจับจ่ายใช้สอยกินในครอบครัว ในระหว่างที่ช่วงที่น้องบ่ทันได้ไปอยู่ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคนั่นล่ะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือเป็นความประทับใจที่แม่ตีนำมาหยิบยกนำมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะคะ เดี๋ยวแม่ตีจะให้ไปเบิ่งคลิปน้องบางช่วงบางตอนที่ตอนช่วงที่น้องไปปิดงวดให้แม่พร น้องได้เว้าว่าจั่งใดแหน่นะคะพี่น้อง ก็เป็นความประทับใจที่อยากมาเว้าสู่ต่อพี่น้องฟังอีกในแง่มุมหนึ่ง ซึ่งเฮาเห็นมาโดยตลอดแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ก็อยากให้ FC ท่านอื่นที่อาจจะเพิ่งเข้ามาเป็น FC ของน้องยูริ หรือว่า FC แม่เก่าๆนะคะ ได้เบิ่ง ได้ฟังนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าความประทับใจที่เฮามีต่อศิลปินที่เฮาชื่นชอบเนี่ย คนอื่นรอบนอกจะมองน้องเป็นจั่งใดกะซอยคอมเมนต์เข้ามาแหน่เด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งแล้วรู้สึกเป็นจั่งใด สำหรับแม่ตีนี่คือตื้นอก ตื้นใจ ตื้นตันใจตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แต่ว่ามันเว้าบ่ได้ อีกอย่างหนึ่งคือบรรยากาศบ้านๆ แม่ตีนี่คือถ้าช่วงยามมื้อแลงนี่คือมันจะมีเสียงจิ้งหรีดเนาะพี่น้องเนาะ เสียงดังก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปออกมาให้ฟังนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะคะ
สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับผมกลับมาโพนทองครับ โพนทองมาตั้งใจมาตัดผมแล้วก็ซื้อสเปรย์ล็อกผม ซื้อนั่นซื้อนี่แหละครับ แล้วก็มาจ่ายงวดรถให้แม่ครับผม มื้อนี้ก็จ่ายงวดรถ PCX นะครับผม จ่ายงวดรถให้แม่ ที่จริงงวดมันเบิดประมาณเดือนเมษานะครับผม มื้อนี้น้องยูริสิมาปิดยอดเลยครับผม ปิดแบบยอดให้แม่นะครับผม แม่บ่รู้เด้ครับผม มื้อนี้มาปิดยอดให้แม่ครับ แบบ <coughs> มื้อนี้ก็ตั้งใจมานะครับผม นี่ครับ มาปิดรอด <laughs> มาปิดรอด มาปิดยอดนะครับผม มาปิดยอดรถ PCX นะครับผม เป็นรถของพี่จโมง พี่จโมง <laughs> พี่จโมงขับตลอดครับผม PCX นะครับ เดี๋ยวน้องยูริสิเข้าไปจ่ายงวดละเด้อครับ ตอนนี้นะครับผมกะ จ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับผมกะปิดงวดให้คุณแม่นะครับผมคุณแม่ก็จ่ายมาตลอดนะครับผมจ่ายมาตลอดมื้อนี้ก็มาปิดยอดให้คุณแม่นะครับผมคุณแม่บ่รู้เด้ครับมื้อนี้ครับมื้อนี้มาจ่ายเรียบร้อยแล้วขออนุญาตไปตัดผมไปซื้อของก่อนเด้อครับผมยาวแล้วครับ